กระทรวงสาธารณสุข จัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กำหนดคิกออฟพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ 14 มกราคม 2567 โรงพยาบาลลี้จังหวัดลำพูน เป็นตัวแทนเขตสุขภาพที่ 1 โดยมีท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ภานุมาศ ยานเวชสกุล เป็นประธานในพิธี กล่าวถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชน โดยมีนายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วย ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารกรมวิชาการ ผู้บริหารเขตสุขภาพที่ 1 2 และ 3 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป สมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดลำพูน ทีมแคร์ดีพลัสลำพูน หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บุคลากรสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน กาชาดจังหวัดลำพูน นักเรียนจิตอาสา ตลอดจนประชาชนในพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก มีทีมแพทย์ พยาบาล และบุคลากรสาธารณสุขจิตอาสาของจังหวัดลำพูน เชียงใหม่ และลำปาง ร่วมตรวจรักษาโรคที่เข้าถึงบริการได้ยาก แก่ประชาชนอำเภอลี้ และพื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นพื้นที่ห่างไกล ในคลินิกเฉพาะทางทั้ง 12 คลินิก คลินิกคัดกรองมะเร็งตับ คลินิกคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดี คลินิกคัดกรองมะเร็งปากมดลูก คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม คลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง คลินิกสุขภาพจิต คลินิกกระดูกและข้อ คลินิกตา คัดกรองสายตา แจกแว่นตา คลินิกทันตกรรม คลินิกคัดกรองวัณโรค คลินิกตรวจสุขภาพพระสงฆ์ คลินิกตา ผ่าตัดตาต้อกระจก ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นบริการทางการแพทย์ การสาธารณสุขที่ยากต่อการเข้าถึง
รู้สึกว่าดีครับที่ไม่ได้ไปผ่าตัด ที่โรงพยาบาลลำพูน มันไกลมาก ที่ได้มาที่ผ่าตัดที่นี้นี่ก็ ดีมากครับมันใกล้หน่อยขอบคุณพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง ขอบคุณท่านปลัดกระทรวง สาธารณสุข ที่มอบโครงการดีๆ ให้กับประชาชนขอขอบคุณทางโรงพยาบาล ลี้โรงพยาบาลลำพูน ที่มาให้ความดูแล อย่างดีมาก
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บุคลากรสาธารณสุขจิตอาสา พร้อมใจกันทำความดี เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน เพื่อสร้างโอกาสทางสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล สร้างชีวิตใหม่พระราชทาน